อยู่ข้างหลังมึงนั่นน่ะ
แม่ แม่แกบัง
สวัสดีค่ะ แม่น้องบาสมาเอากล้วยค่ะ กล้วย หลังจากถืกน้ำท่วมตายหมดแล้ว บักเขียเพี้ย บักพริก
หนูได้อันนี้แล้ว
พริกแบบดก แต่ว่าตายหมดแล้ว นี่บักเขียนี่มันสิขึ้นบ่นี่ เขียนี่มันสิตายบ่นี่ ตายอยู่ดอกมันนี่ น้ำท่วมแล้ว ตายอีหลี หลังจากผลผลิตโดนน้ำท่วมหมดค่ะ ตายหมดแล้ว เหลือเป็นบางส่วน แค่เราบักพริกนี่ก็
ยายน้ำ
หนูสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็วๆ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน คนเก่งเร็วๆ คนเก่ง สวัสดีค่ะ เร็วๆ
สวัสดีค่ะ เร็ว เดี๋ยวบอก
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว นี่บักเขียนี่มันสิ
หนูอยากเข้าไปเก็บน้ำเย็ดทีม
ออกมาเลย ยายบอกให้หวัดดี หนูก็บ่หวัดดี ไปเอาใส่กูบักเขีย เป็นก้อนอยู่ลุง อันบ่ทันสุกนั่นอย่าไปเอา มันถ่ามันสุกไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ดอกกระเจียวก็ถืกน้ำท่วมหมด
ตายค้อนห้อง
ผลผลิตถืกน้ำท่วมหมด โอ้ย หมด หมด
ผลผลิตก็ถืกน้ำท่วมหมดค่ะ
สิบ่ตายอยู่บ่นี่
โอ้ย ลูก
ตุ่นแค่ไหม
<laughs>
ใต้ทะลอวัดละค่ะผลผลิต ข้างหน้ากระเถิดน้ำท่วม
นี่พญาบึ้งเพิ่นปิดหูแล้วเด้อนี่ โอ้เพิ่นปิดหูแล้วเพิ่นย่านน้ำท่วมเพิ่น
ย่าหัวเดี๋ยว
แม่ใหญ่บ่เอาบักอันนั่นบ่ แม่ใหญ่บ่เอาบักเขี้ยบ่ มันผลิตตายเหมือนเพิ่งบักเขี้ย บักคุง เขี้ยเขา ตะลิโตนบักเขี้ยกับบักคุง ปลูกไว้คู่กัน ตายน้ำกันหมดอร่อย
ต้นจานแบบนั้นไปแล้วค่ะ
หัวต้นจานงามเด้อ แห้งถือน้ำแห้งงาม
บอกค่ะ
ต้นจานบ่ตายเด้อ โอ้ยบักเขี้ย ยังน้อยหน่อยอยู่ฮะ จะเสียดายต้นมันตายหมด มาเลี่ยมมาผลผลิตหลังจากน้ำท่วมแล้ว ต้นบักฮุ่งก็ล่มพององเป็นแงงอยู่ มันน้ำบ่ท่วมเนี่ยมัน ได้ผลผลิตบ่หน่อยฮะ นี่น้ำมาท่วม ไปน้ำกันหมดเลย โอ้ย
ไม้เยอะ
นี่บักเขียนี่จื้นอยู่บ่ลุง
จักเลย
ตัดทิ้งแล้ว
พอทั้งแจมันบ่คืน
นี่ต้นนี้นี่ก็เลี้ยงแล้ว วันนี้แม่น้องบาสก็มาอัปเดตสวนแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้าสวัสดีค่ะ